สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่ หมอแจนนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะมา ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับพวกคุณบ้างนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ความรัก คลิปนี้เป็น random นะคะ แปลว่าคลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณ ข้อความข่าวสารนี้อาจจะเหมาะสำหรับคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ไพ่อยากจะบอก หมอจะอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มาดูสิคะว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณบ้าง อาจจะเป็นสถานการณ์ความรัก การงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หมอจะอ่านตามหน้าไพ่จากเซนส์ของหมอแจนเองนะคะ มาดูกันเลย ก็บอกว่าให้มุ่งไปข้างหน้านะคะ energy บางสิ่งบางอย่างมุ่งไปข้างหน้าเลย มีความรู้สึกลังเลสับสนอะไรนิดนึง จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ คิดสองจิตสองใจนะคะ มีใครบางคนกำลังอยากหาคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณคิดหาคำตอบไม่ได้ หรือตัดสินใจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกมุ่งไปข้างหน้าจ้านะคะ มันเป็นไพ่ที่ทำไมคะ สู้นะคะ ไปข้างหน้าเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณมีความเข้มแข็ง มีความอดทนนะคะ ไปข้างหน้าได้เลยนะคะ เชื่อเซนส์ เชื่อสัญชาตญาณ ใครไปอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรนะคะ จะได้ ให้ลงมือทำได้เลย อันนี้เราพูดถึงในสถานการณ์เกี่ยวกับการงานนะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ มันเหมือนมีคนสองจิตสองใจ มีคนลังเลใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทีนี้งานผ่านไป เรามาดูสถานการณ์ความรัก ไพ่บอกว่า ความรักเก่านะคะ คนในอดีต คนที่อายุน้อยกว่า กำลังคิดถึง เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ และเขาก็อาจจะมาหาคุณนะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสาร อาจจะมีการ take action สำหรับคนที่อ่อนวัยกว่านะ หรือคนในอดีตนะคะ หมอจะไม่เจาะจงนะคะ ว่าราศีไหน เฮ้ย ราศีไหนเป็นผู้โชคดีวะ เดี๋ยวดูอีกใบหนึ่งคือราศีอะไรมาดูกัน The Lover นะคะ ราศีมิถุน คนที่อายุน้อยกว่า คนในอดีต ใครที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร อาจจะ เร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีก็ได้ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมา หรืออาจจะมีการ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขานะคะ มีพลังงานของราศีมิถุนนะคะ ที่ขึ้นมานะ มีพลังงานจากราศีมิถุนที่ขึ้นมา อาจจะได้กลับมาพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไปต่อจ้า ไพ่อยากบอกอะไรบ้างคะ ปัจจุบันเขาคิดและรู้สึกแบบไหนนะคะ สถานการณ์ความรักคนของคุณแล้วกันนะ คนของคุณ จริงๆมันเหมือน energy คุณไม่ตอบรับแล้วหรือเปล่า มันเหมือนมีการบล็อกกัน มีการไม่ได้ติดต่อสื่อสาร มีการไม่ได้พูดคุย มีการเงียบ ใช้ความเงียบ ใช้ความนิ่ง สงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ ใครบางคนอาจจะไม่ติดต่อสื่อสาร หรือถ้าเขาโทรมาเราอาจจะไม่สนใจอะไรแบบนี้นะคะ เราบอกว่าเราขอนิ่ง ขอเงียบ เขาอยากพูดคุย เขาอยากติดต่อสื่อสาร จริงนะ เขาอยากโทรหา เขาอยากติดต่อสื่อสาร น่าจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถึงเวลาที่ต้องเลือก ตัวเลือกทางเลือกนะคะ คนที่ยังไม่ได้เลือก คบกันแบบว่ายังไม่คอมมิตเมนต์นะคะ ก็บอกว่าพูดคุยติดต่อสื่อสารค่ะ ความคิดความฝันหรืออะไรนะคะ ที่เรารู้สึกว่ากำลังอยากจะได้คำตอบ ไพ่ใบแรกมันอาจจะเป็นไปในทางที่ดีก็ได้นะคะ ถ้าเกิดได้พูดคุยหรือติดต่อสื่อสารกัน อาจจะมี ความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะพูดความจริงจังอะไรบางอย่างกับคุณก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองดูนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรต่อมาพลังงาน The World นะคะ Complete การได้พบเจอใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกดี รู้สึกมีความสุข มีการติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์นะคะ สำหรับคนที่อยู่เป็นโสดมานาน อาจจะได้เริ่มต้นพูดคุยกับใครที่แบบว่า โอ้ มันรู้สึกดีมากๆเลย แต่อีกใจหนึ่งคุณก็รู้สึกเหมือนว่าอยากจะจบการพูดคุยครั้งนี้และแบบเบื่อ อยากจะจบให้มัน complete คือแบบ คุณรู้สึกเหมือนความเป็นส่วนตัวของคุณหายไป มันมีความยุ่งยากลำบากใจอะไรแบบนี้ จริงๆคุณอยากได้แค่คนคุย ทีนี้คนคุยคนนี้น่าจะคุยเยอะเกินไป เกินสิ่งที่คุณต้องการ ก็เลยรู้สึกเหมือนว่า ไม่อยากไปต่ออะไรประมาณนี้ก็ได้ มันเหมือนแบบ คุณอยาก <laughs> เห็นไหมคะ ไพ่พระเนาะ คุณบอกว่า <laughs> ฉันไม่พร้อม ขยับความสัมพันธ์ไปข้างหน้า ฉันไม่พร้อมคุยเยอะนะคะ จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น จะเอาเวลาไปเรียนรู้ศึกษาตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาเรียกว่ามีสมาธิอยู่กับตนเอง ฝึกปฏิบัติ อยู่เงียบๆ เรียนรู้กายใจอะไรของคุณนะคะ ไม่ค่อยอยากยุ่งกับ เรื่องความรักอะไรมาก รู้สึกมันวุ่นวาย ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักด้วย ไพ่พระขึ้นมานะคะ สี่เหรียญแล้วก็สี่ดาบ คุณบอกว่าไม่คุย ฉันไม่คุยแล้วฉันขอพักก่อน รู้สึกเหมือนแบบ คือแบบไม่อยากเสียเวลาไปกับอะไรแบบนี้บางครั้งคุณอาจอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองทำงานสร้างเงินอะไรของคุณอย่างเงี้ยสร้างความมั่นคงให้ตัวเองนะคะ ไม่อยากได้แค่คนที่คุยเล่นๆนะคะคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ อันนี้เป็น energy ที่ดีนะคะคุณบอกว่าอยากได้คนที่แบบจริงจังเลยแบบมีความเป็นผู้ใหญ่หรือแบบศีลเสมอกันอ่ะคุณ พินิจพิเคราะห์แล้วคืออันนี้มันเป็น energy ของสำหรับบางคนนะ สำหรับบางคนที่คุณรู้สึกแบบเนี้ยที่คุณกำลังจะเจอหรืออะไรแบบนี้นะคะ มีใครบางคนที่ส่งความรู้สึกมาถึงคุณนะคะ energy น่าจะเป็นของชาวราศีกันนะคะชาวราศีพฤษภมากกว่านะคะเมื่อกี้ energy ที่หมออ่านไปราศีพฤษภนะที่แบบว่าไม่อยากคุยกับใครอ่ะเบื่อคือแบบทุกวันนี้ฉันก็มีความสุขแหละแบบเติมเต็มใจตัวเองได้อะไรแบบนี้นะคะ ชาวราศีกัน มีใครรอคุณอยู่นะคะอยากจะติดต่อสื่อสารมาหรือชาวราศีกันเองอาจจะรอใครก็ได้นะคะที่ทำไมคะไม่มีการติดต่อสื่อสาร ราศีกันกับราศีตุลค่ะการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ <coughs> บางคนอาจจะไม่บอกความรู้สึกภายในใจ ต่อมาไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ Wheel of Fortune 8 ดาบ ใครบางคนกำลังอยากจะ มันเหมือนอยากหาทางออกอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากจบกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ อยากเจออะไรดีๆอยาก healing เยียวยาจิตใจเขาบอกว่าใครบางคนที่เจอใครที่เหมือนว่าเจ้าชู้หาทางออกไม่เจอเขาคนนี้เป็นอย่างนี้หลายครั้งหลายรอบแล้วอยากจะจบสถานการณ์นี้หรืออยากจะไปจากตรงนี้เวลาให้มันเคลื่อนผ่านไปเร็วๆได้ไหมอยากหาทางออกอะไรแบบนี้นะคะมีอยากได้ เขาเรียกว่าอยากรับความเปลี่ยนแปลงเขาบอกว่ามันเหมือนสถานการณ์ที่คุณอยู่มันรู้สึกไม่สะดวกสบายอดทนเหนื่อยหนักอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ไหมอะไรแบบนี้อยากได้รับความเปลี่ยนแปลงเร็วๆ โอเคข้อความนี้ไพ่อยากบอกอะไร มีการนั่งอยู่ตรงนี้นะคะแสดงว่าทำไมคะเขาบอกว่ารอก่อนนะจักรวาลกำลังทำงานอยู่นะคะอดทนไปก่อนละกันถ้าสเต็งขึ้นมานะคะมี energy ราศีพิจิกแล้วก็ราศีธนูราศีสิงห์ เขาบอกว่าคนคนนี้นะถ้าพูดถึงความรักเลยอะ คือเขาเป็นคนชอบบริหารเสน่ห์หมอพูดแค่นี้ละกันนะคะ มันเป็นอย่างนี้หลายครั้งแล้วล่ะขึ้นอยู่กับคุณแต่ถ้าเป็นสถานการณ์การงานนะคะการงานหรือการเงินนะคะ คุณต้องอดทนก่อนเพราะไพ่มันบอกว่าคุณยังต้องนั่งรอเพราะว่าจักรวาลยังไม่สามารถเร่งอะไรได้ขนาดนั้นนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณต้องอดทนก่อนเห็นไหมคะยังนั่งอยู่เนี่ยต้องอดทนเห็นไหมคะความรักความสัมพันธ์ 9ถ้วย King of Cup เนี่ย เราไปเจอคนที่ทำไมอ่ะเขา friendly ไปทั่วนะคะเราก็ต้องรับ <laughs> สภาพนะคะ ราศีพิจิกแล้วก็5ถ้วยนะคะเศร้าเสียใจ ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากได้รับความเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ8ถ้วยเราบอกแล้วว่าการเดินจากไปนะคะ walking away เราต้องตัดสินใจการตัดสินใจของตัวคุณเอง ไพ่อยากบอกอะไรต่อไป ใครกำลังวางแผนสถานการณ์นะคะตัวคุณก็ได้หรือใครก็ได้นะคะ ใครก็ได้ในที่มาฟังคลิปนี้นะคะอยากมีการโยกย้ายอะไรก็ได้นะเปลี่ยนงานเปลี่ยนเงิน กำลังจะโฟกัสในอนาคตนะคะบางคนงานกำลังประสบความสำเร็จแต่คุณต้องทำงานหนักเหนื่อยมาก ในช่วงนี้ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ channel หมอแจนนะคุณต้องอดทนอย่างหนักแล้วก็ทำงานหนักลงมือลงแรงเพื่อความสำเร็จมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวค่ะไม่ต้องคิดอะไรเลยไม่ว่ามีอุปสรรคขวางหนามอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมีคนดึงรั้งคุณไว้ไม่ว่าจะมีคนมาป่วนไม่ว่าจะมีคนมาทำให้คุณเป็นโรคประสาทหรืออะไรก็แล้วแต่ในสถานการณ์ของคุณที่มันดูวุ่นวายปวดหัวจุกจิกอะไรก็แล้วแต่ไปข้างหน้าค่ะความสำเร็จรอเราอยู่นะคะเราไม่กลัวเราไม่แคร์เรา I don't care ค่ะนะคะ ความสำเร็จความมั่นคงจะตามมา เขาบอกว่าส่วนสถานการณ์ความรักถ้าคนไหนที่แบบว่าไม่พร้อมอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราจะเดินไปข้างหน้าโอกาสข้างหน้ามีสิ่งที่ดีๆรออยู่ความมั่นคงรอเราอยู่นะคะความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์รอเราอยู่ถึงแม้เราจะอยู่ตัวคนเดียวหรืออยู่เป็นโสดเรามีความสำเร็จทางการงานการเงินความมั่นคงหรือความร่ำรวยรอเราอยู่แน่นอน หมอบอกเลยนะคะอันนี้เป็น energy ที่ดี หรือถ้าคนที่ดวงที่จะเจอเนื้อคู่อยู่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณด้วยนะคะอาจจะได้พบเจอใครสักคนที่จริงจังเปิดโอกาสให้คุณเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องอยู่กับความเจ็บปวดนะคะมีพลังงานที่ดีความมั่นคงรออยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้เราจะดูแบบ <coughs> รวมๆไปเลยนะคะวันนี้สถานการณ์ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณทุกเรื่อง ไปเอาไปให้สุด Empress การเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาบอกว่าการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่าง ใครบางคนนะคะระวังถ้าไม่พร้อมระวังมีท้องนะคะอันนี้ขออนุญาตพูดตามนี้นะคะ ใครบางคนอาจจะไม่พร้อมในสถานการณ์นะคะอาจจะท้องได้นะคะแล้วก็ต้องระวังด้วยนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ไพ่เตือนขึ้นมา ใครบางคนมีความคิดไอเดียหรือโปรเจกต์ใหม่ที่คุณอยากจะทำอะไร เริ่มต้นเลยเริ่มต้นเลยต้องตัดสินใจ สัปดาห์นี้หรือเร็วๆนี้ก็ต้องตัดสินใจ หยุดนิ่งไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะไม่พอใจสถานการณ์อะไรต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวต้องตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ อย่าให้มันคลุมเครืออยู่ ไม่งั้นคุณก็จะต้องทำไมคะ รู้สึกเหนื่อยหนักอดทน เพราะไพ่ใบแรกเป็น Chariot ช่วงนี้เหมือนแบบว่ากำลังสองจิตสองใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนแบบเหนื่อยหนักอดทน ใครจะมาหาหรือยังไม่มาจะไปต่อหรือฉันจะพอแค่นี้ มีเรื่องเครียดวิตกกังวลอะไรหลายอย่าง รอคอยความสุขที่กำลังจะมาถึงฉัน เมื่อไรจะมีสักทีอะไรประมาณนี้นะคะ กำลังจะหลุดพ้นแล้วนะคะ ใจเย็นๆ ใครบางคนจะได้ออกจากสถานการณ์ที่ไม่ดีไปสู่ความสำเร็จงานเงิน มีการติดต่อสื่อสารเกิดขึ้น งานประสบความสำเร็จแต่คุณต้องเหนื่อยหนักและต้องอดทนมากๆ ความรักแค่เป็นการเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ความรักเป็นการเริ่มต้น อาจจะมีใครเข้ามาหลายคนหรือมีโอกาสใหม่ๆ แต่เราต้องดูดีๆ มันยังไม่ได้ไปเร็วขนาดนั้น มันไม่ไปเร็วขนาดนั้นนะคะ บอกเลย มันช้า สถานการณ์ทำไมถึงช้า ดาวเสาร์เดินถอยหลัง ไม่มีอะไรเร็วค่ะ บอกได้เลย ช้าไปหมดนะจ๊ะ สามดาบ อยากได้โอกาสใหม่ เขาบอกว่าเชื่อสัญชาตญาณ เชื่อเขาเรียกว่าอะไรอะ พละกำลังอำนาจของเราเนี่ยในการจัดสรรอะไรเนี่ยเรามีอยู่แล้วอย่างเต็มเปี่ยมเรามีนะคะ สัปดาห์นี้ให้เราอดทนมุ่งมั่นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้เรากล้าคิดและกล้าตัดสินใจ เพราะ Emperor คือเป็นคนที่กล้าคิดและกล้าตัดสินใจ จะไม่ลังเลโอกาสที่เรากำลังจะได้รับนะคะ มันไพ่เหรียญเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นโชคที่แบบเงินทองหรือถูกหวยนะคะ โอกาสจากจักรวาลที่ให้เรามาเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ทำไมคะ Emperor เนี่ยเขาเรียกว่าการตัดสินใจจะไม่ผิดพลาดพลังอำนาจพละกำลังของเราที่เราจะทำงานหาเงินอะไรแบบนี้นะคะ อย่ามัวสองจิตสองใจหรือคิดวิตกกังวลว่าอุ๊ยอะไรยังไงดี1 2 1 2อย่างเงี้ยให้เรามุ่งมั่นแล้วก็ลงมือทำนะคะ จะประสบความสำเร็จเขาบอกโอกาสมาแล้ว โอกาสนั้นแต่ละคนของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้เขาเรียกว่าโอกาสมาถึงแล้วเราจะเอาไหมเราจะนั่งอยู่ตรงนี้เราจะไม่ทำหรือเราจะมัวแต่เสียใจอยู่หรืออะไรนะคะไพ่น่าจะอยากบอกหรืออยากจะเตือนในเช้าวันนี้นะคะ แค่นี้แล้วกันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ